สามเสน่ห์เด็ดนะคะที่คุณจะมัดใจเขาได้อยู่หมัด ถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่เอาชนะใจคนรักคุณได้แบบอยู่หมัด แล้วก็คุณอาจจะไม่ใช่คนที่ต้องสวยที่สุด จะต้องเซ็กซี่ที่สุด แต่คุณจะต้องมี สาม ข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองคำว่ามั่นใจในตัวเองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องพูดจาโอ้อวด หรือว่ากดข่มคนรักของคุณ หรือรู้สึกว่าคุณดีกว่าคนทุกคนในโลกใบนี้นะคะ แต่ความมั่นใจนี้ที่เนี้ยมันคือความมั่นใจที่คุณชอบชีวิตตัวเอง ตกหลุมรักชีวิตตัวเอง แล้วคุณก็ยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวคุณไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อไม่ดี อันเนี้ยเป็นความมั่นใจที่น่ารักมากๆ ข้อที่สองนะคะคือการที่คุณเป็นคนที่รับฟังอย่างลึกซึ้งค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนรักของคุณพยายามจะเล่าอะไรบางอย่างให้คุณฟัง ขอให้คุณตั้งใจแล้วอยู่กับเขาตรงนั้น ให้เขารู้สึกราวกับว่าทุกคำพูดเวลาที่เขาสื่อสารกับคุณนะคุณตั้งใจแล้วก็อยู่กับเขาจริงๆในโมเมนต์นั้น โดยที่ไม่ตัดสินหรือไม่ขัดจังหวะเขานะคะ ข้อที่สามนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยแล้วก็คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่คนอื่นอยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย เราไม่อยากอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกกดดันหรือรู้สึกกลัว หรือรู้สึกประหม่าในการอยู่กับใครสักคนหนึ่งถูกต้องไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำให้ใครสักคนหนึ่งที่อยู่กับคุณเขารู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับคุณได้ แล้วก็รับรองว่าคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วเอาเขาอยู่หมัดแน่นอน ถ้าอยากเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ จิตวิทยาเอาชนะใจคนรักกวางแนะนำคอร์สออนไลน์ของกวางหนึ่งคอร์สค่ะ ชื่อว่า Queen